ไปบ้านเผื่อนเผื่อนไม่ถือเล่าว่าแดกลินต้าจนตายโอ้งเลยไอ้คนอยู่เผื่อแตกเหลือนั้น แล้วแดกหน้าดานนี่คนไหนแดกก้องเผื่อนนี่เผื่อนก็ก็เองแต่ไม่ใช่ให้แดกสักคำนึง แดกก้องเผื่อนแล้วปากเลี่ยมจุบเลยกูเหยียดแหมม อันนี้คนอยู่เผื่อแดก
<laughs> ซึ้งเลยซึ้งเลย
ฉันอยากรู้ว่า มีความเจ็บปวดอะไรมาบ้างเลยคะ ก็มันเป็นเช่นนี้อะเรไร ท่านเนี่ยเมื่อก่อนนี้ความเดิมในฉันเป็นสนม อยู่ที่เมืองแก่นนคร แต่ก็อยู่มาครั้งนั้นองค์กษัตริย์แสงสุทินนั่นน่ะ ทรงดื่มน้ำจันอะไรก็ไม่รู้จนกระทั่งว่ากรองสติตนเองไม่ได้ มาปลุกปล้ำขืนใจจนฉันมีท้อง แต่ฉันก็จะอยู่ต่อไปก็อยู่ไม่ได้หรอก ถ้าจะอยู่ในราชวังนั้น ฉันจึงได้หนีจากราชวังน่ะ อุ้มท้องมาขวากที่บ้านของขวากชีวิตอยู่ที่บ้านของลุงจันทร์ เมื่อท้องครบตามกำหนดฉันก็คลอด ลูกน้อยๆอ่ะ ขวากไว้กับคนแก่ผู้นั้น ฉันเห็นว่าลุงจันทร์ผู้นั้นรักเด็กมากจึงฉันจึงมาบวช อ๋อแสแสดงว่า ลูกของชีผู้นี้หรือชีอุสาเนี่ย เป็นราชโอรสของกษัตริย์แห่งเมืองแก่นนครนะทอง
ครับ แกนู้ว่าเจ้าเมืองนั้นเต้มกันกันเลยนะ เต้เรียเรียราดราดแต่ตุ้มไปกวนมากันกันเลยบอก
ก็ใช่เลยสิ นี่แสดงว่าแม่ชีนี่คงจะไม่สึกแล้วแน่ฉันไม่สึกแล้วแน่ เคยไปเห็นหน้าลูกไหมจ๊ะตั้งแต่วันนั้นไม่เคยเห็นจ้ะ ตอนนี้อายุประมาณเท่าไหร่เลยครับคง ยี่สิบปีแล้ว คงจะต้องรอนะทอง เย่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  ทำไมเลยคะ
จำตายจนเหมือนกันแล้วนะ เห็นแม่มอยู่ไม่รู้แรงกาว่าลูกมันต้องอยู่ช่วยโชคเลย คนเจอลูกม้วน ก็จ้องว่าเด็กมู่ไม่ปุ้งตีนะ แล้วก็เชื่อกันแม่มันห้ามลูกมันต้องห้าม นี่แกก็ตาตึงนี่กับแม่แกปนี้ลูกแกต้องอยู่ไม่รู้
แต่ฉันไม่ได้คิดอะไรทั้งสิ้นนะทองไม่เชื่อไหม ไม่เชื่อนี่ไม่เชื่อนี่ไม่เชื่อนี่บ้าเลยคุณนั่นแหละ เอาดีดีถ้าไงแบบนี้ดีไหมคะ ว่าไงเหรอเรไร ฉันจะตามลูกของแม่ลันทแม่อุสาเนี่ยให้พบ หรือต้องการจะสื่อไปที่บ้านของบุคคลผู้นั้นน่ะ ถ้าไงเขายังมีอยู่ฉันจะพามาพบแม่ของเขาไม่ต้องหรอกจ้ะ ฉันไม่อยากเห็นหน้าหรอก ถึงแม้ว่าเห็นหน้าคุณศักดิ์ศรีของลูกมันเหนือฝ่าแม่อยู่แล้ว แล้วเขานั้นถึงไงถึงไงก็ เป็นโอรสของกษัตริย์แสงรุตินอยู่แล้ว
อันจริงอะไรแต่ตื้นมันเป็นเรื่องตื้นแม่ คนเราในตึงลูกดังมันก็ใช่กัน แม่ก็ก็ใช่ก็คือแม่ก็ใช่แหละ ไม่ใจลูกดังเลยไม่สู้ข้าวแก่ลูก ไม่ใจคิดปนันกระพิษกับ
อันนี้ได้กับเพื่อนว่าลูกตึนนี่เรา กีดขว้างว่าไม่พอแม่ไม่โต้พวกเราจะก็ทำความดีซึ่งคือจะต้องป้ายลูกตึนมาพบตึนให้จนได้
ดีนะทอง
ไปป้าลูกแกมานี้
ใช่ แต่แม่ก็ไม่อยากพบเลย
ไม่พอก็เราพานี่
ใช่แล้วท่านอาจารย์สั่งว่าให้ทำความดีนะคะ
กันนั่นเลยครับ เคยมีปัญหาเลยเราแก้ปัญหาเคยมีปัญหาเราแก้ปัญหาไม่มีปัญหาให้แกเราแก้กางเกง ใช่อย่าง
ไม่นี่ แกหลังจะมั้ง มึงไม่ใช่เห็นน้ำไหมวะน้ำ
ยัดแม่มึงก็เห็นหมดละ แต่มึงรู้ว่ากูอาบน้ำหรือ
ไม่กูจำเลยว่ามึงเวลาอาบน้ำมึงอาบป่า
ได้เลยกูอาบน้ำหมดเลย อันนั้นก็เลยอาบน้ำ เพื่อนชวนกูอาบน้ำกันแต่งกันนะกูผมเรา กลัวจริงมันแล้วกูน้ำอ๋อ
ไอ้เราเออ
กูเวลาเยี่ยวกับใครเยี่ยวกูโซทอง ใจน้ำเยี่ยวอีโต้กูเราเลย อันกูกินข้าวจะไม่แก่ในนักหน้าหรอกกูไม่กินนี่น้ำกลัวจริง เว้นดูใจกูเย็นเฮ้ยเฮ้ย แกปวดกลัวจนเกินไป พอก็กูกลัวกูต้องกลัวปวด แต่โยอย่าว่าแต่น้ำในชิ้นไหนบองล่าไอ้หูวนกูไม่ใช่โซทองหรอก กูว่าหูเอ็นกูใจมัวเออกูเข้าใจแล้วเออ
แต่ถึงยังไงก็เลยเราจะพาลูกของแม่ชีอุสามาพบไปจนได้ไม่ต้องแล้วจ้ะ แสดงว่าแม่อุสาเนี่ยไม่ไม่ต้องการให้ลูกพบไม่ต้องการให้เขาพบ เดี๋ยวลูกจะอายคนก็ ไม่นะจ๊ะเขายินดีที่จะพบแม่ไม่ไม่ไม่แน่ไม่ว่าลูกคนไหนเดี๋ยวเขาต้องการเห็นหน้าแม่ก็ทั้งนั้นแหละจริงไหมทอง
ครับ มันผมกับมันเหรอ คิดถึงแม่เลยแกจัดอายุฉัน ตายจะก้นจัดตายจะได้รู้เรื่องแม่
แม่ทอง
นั่นเลยครับที่ถ้าแม่ยังอยู่เลยแล้วป้าป้าผมมันไม่รู้บาดใจถึงไหน ใจอย่างก็เกิดไม่เลื่อยมาแล้ว แม่เราเป็นแม่ที่ดีของโลกจริงๆของแล้วแม่ได้แต่ดอนของโลกแล้วก็ไม่จริงนะ แกทั้งงานการแกบ้านไก่บวชไก่ตายไปนี่แล้วแม่แกไปแต่วันเก้าวัน แล้วเวลาลบไปบอกแล้วกว่าป้าแล้วแกตื้อไม่ไกลรถ แกงแกหลักมานุ่มแกหลักมาจ้านแกหลักมาอ๋อไม่เลื่อแม่เราเออ อ๋ออุบาทจะกันแล้วจริงแม่มาอุบาทไปแกกับโลกกัน เออรุ่นเราไปแล้วแต่นุ่มขึ้นราแล้วก็ยังก็เกี่ยวตั้งปี แกงจืดแกงเป็ดแกตักมาตั้งปีแล้วแม่เราไปบอกไอ้ไม่รู้อ่ะเลือดไปดิ เรื่องไอ้ลินตาคุณเหลือตายแกไม่เคยโทษแกได้จ้ะ แม่มึงเออเลยแกรู้เพศเนี่ยเลือด ก็ตามพวกกันประเทศนอกแกรู้อ่ะเลือแม่เราไหม แต่จ่าบุตรแม่กูอายุสั้นเดี๋ยวก่อน อืมได้ก้องควันแกบอกแล้วไม่เลือเลย แกใจดอกบัวกูเลยช่วยควันแกไม่เปื่อนตบลุดมัดเลยเจ้าเจ้า ก็มันแกเล่นเรื่องเปื่อน ไอ้ใจใจแม่มึงได้ใจไอ้พวกนู้นมันหวีไม้โตกูนี่ หวีไม้ได้โตไม้ไป เดี๋ยวมันหวีใจไม่รู้มันหวีใจมันช่วยกันได้หวีลงเหมือนบัวแม่ใต้ปรำปนเกลียดแม่เปื่อนตีไม่รู้มันเออหน้าว่ามันแต่นะแต่ว่ากัน ไม่ตีมันกันเลย มึงจากเดือเปื่อนตุ้มไปด้วยแม่มึงแล้วมึงไม่โจ้เลย มันคือว่ามันคุณ โซ่นี่กูแต่ว่ามันคือมันมันนี่คือ คือมันเงียบเรือ มันเป็นวันอยู่กู นี่ไม่ตรงกับวันไหนหรอกกูโซ่ลายอ่ะเลือดไปเดี๋ยวกู แล้วกูแทงไอ้โบ้ตีแม่นะตายไหม มึงโซ่ต่อไหนกูเป็นเดือนอยู่เรื่องโซ่นี้ แต่ว่าเป็นเดือนไหนเดือนเยเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปด เดือนเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสอง เรากูไม่รู้ อ๋อ มึงโซ่เดือนไหนกันยังหมดสิบสองเดือนแล้วหมดแล้ว ฮะ อีเป็นเดือนไหนเดือนเยเดือนสิบสอง เดือนสิบสองเนี่ยพูดถึงกาคนนากา ใช่ เพราะน้ำมันนองเต็มตะลิ่งนะ พวกเราตั้งหลายใจยิ่งเออสนุกกันจริงวันลอยกระทงเออลอยกระทงกันแล้วก็เชิญน้องแก้วหลอกมารำวงรำวงวันลอยกระทงเออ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 
อะไรแล้วทอง
ไม่รู้ผมขึ้นนะครับ แต่เล่นไกลๆเพลงแล้วบทรำตายอยู่ผม เราแล้ว
แต่นั้นจะลาก่อนนะคะแม่ชีอุสาฉันตามลูกของแม่ชีไปจนได้ ก็แล้วแต่เรไรค่ะไปทองไปกันดีฝ่า
ไปแล้ว เดี๋ยวแค่ไปนั่นมาแล้วนั่นนั่นต่อมามันก็อะไรเลย เออ นั่น อะไรไม่อะไรไม่นาทีทึกอีได้มั้งเออ
ไม่แล้วค่ะ ฉันจะต้องบวชจนตายในป้ายกระสาวพัดนี้แล้ว
อะไรว่าแกนทึก เอาไปดีว่ามึง
ชาตินี้ความรักมันไม่สมหวังเลยก็ บวชชีดีฝ่าค่ะ
อ่ะมันพี่โดนแรงกันหลังตีคนที่จ้องไม่พี่เลยมึง
ไม่มีใครที่ไหนที่จะรักเราจริงหรอก
เราคนอะไรจริงอย่างมั้งเลยมึงโอ้ย
แต่ไม่รู้จะสึกออกไปทำอะไรแล้วอะ
เราไปใกล้น้ำจีนอ่ะอันนั้นไรอดีตพาเดียวอยู่เปล่าเล่า
แต่ฉันบวชฉันก็อยู่ได้
แต่ว่าใกล้น้ำจีนอ่ะอะไรกำไรมั้งเลยมึง ไม่งั้นก็ซื้อออกไปฮัดโดราได้ก็ได้ ฮะ ใกล้น้ำจีนก็ได้ ฮะ เราแต่ละอดองซึก เอาไปใกล้น้ำจีนนั้น อาคนอาจจะมักอีกขึ้นฟังน้อยอะอย่างมั่งนั่นแหละ
ใครเลยคะ
อะอย่างมั่งเลย อะไรบุคคลผู้นั้นอาจจะมักห้าพักน้อยอนองเงิน อันยันจังเสียเลย
คนคนนั้นคือใครเลยคะ
อันยันบอกเลย อารมณ์นู้นก็ขึ้นรถยอดอะไรก็ขึ้นเอาได้
หน้าตาของบุคคลผู้นั้นเป็นไงอะ
ว่ารู้จักวันมาหรอปะ คนเต้าคนก็อีพูด ไปไป ล้าง
อ๋อนาน ล้างเลยจะกูควันหยิกกูมันหยิกมาเลยนะนะ
เข้าใจไหม
อันจริงไอ้ตองเอ้ย
นี่ในแควนเขากู
ไอ้ยะ แควนเขามึงเอ้ยไอ้บอก
ล่ามึงไม่ดูเรื่องก็เราหน้าต่อพ่อจ้าพ่อละ อย่าไปไล่กันสักพักกันแล้ว
มึงรู้จักกัน
เอาแรงดูเลยกูเป็นใจชายอยู่ดู
ไอ้ไรเป็นใจชาย
เราไม่เบาๆเลยมึงลงไปล้างก่อนไปจนหนาแล้วกันมั้ง
เราต้องให้เวลาก็เลยคุยกว้างอะไรใจทองแรงหรือ
ถ้าไม่เคยอะไรอย่างนั้นจัดกลางดีว่ากู กูนุ่งโยมีเทงกูเหลา
เขาไปกันหมดแล้วทำไมคุณไม่ไปเลยคะ
นึกว่าอีนางแหลงไรกันสักพักก่อน
อะไรเลยคะ
นึกว่าอีนางปรึกษาปลองดองอะไรกันมั้ง
ไม่รู้ฟังค่ะ
คืออีแหลงไรไรเพิดออกกัน
คุยกับคุณคุณนี่จะคุยกันในเรื่องอะไรบอกมาเลยคะฉันยินดีที่จะรับฟังอยู่แล้ว
เหมือนเทมากันเดียวเดียววันนั้นมาสามคนเออ สามสามคน สามคน
มากันสามคนเลยคะ
แต่แม่งพิษลาวกันแล้ว มาเรื่องจากไอ้โย ลังทีนี่จริงหมีไหลไม่ไหล
ไม่รู้ฟังค่ะ
อยากแม่มยากมันก็แล้วอัตราเปรตนี่กันแล้ว ยังคนเตอีรักจริงยังหมังใส่เมือง
ไม่รู้ฟังค่ะ
ลังทีใครใครเตอีรักน้องจริงอันยังหมังใส่เมือง
คนคนนั้นคือใครนะคะที่จะมารักแม่ชีคนนี้
อ่าตัวดำตะกี้แต่ย้ำมัน ตัวดำกระทรงผมพอแลได้
นั้นแกอยู่ที่ไหนนะคะบ้านแกเลย
ถ้าอีแข็งแรงก็เห็น ยืนหิวกริดจังเนี่ย
อ๋อค่ะ แสดงว่าคุณใช่ไหมคะ
หมันใส่มึง
แสดงว่าคุณนั้นยินดีที่จะให้ฉันสึกและคุณจะเลี้ยงเหรอ
ตามใจน้องเหี่ยวไหลให้น้องสึกไปได้ น้องอีกินเปล่าอ่อนเปล่าไหลที่จะคืนไม่ออกลอกเลย ข้างหัน น้องบอกว่าอีกินปลาตัวเธอพี่จะไปเอาแต่ก็ลากวันติดมาเลยว่าซื้อสามพันโลก็ได้ อย่ามาได้พูดเลยกู อะไรบอกล่าต้องเรื่องบัตรที่ไอ้อีจากกูยัง แต่ไปก็ไปแต่กูไม่ไปแล้วอยู่นี่แล้ว เออนี้ทว่าน้องไม่ซื้อกันฟรีไม่ไปไหนแล้วไปขวาวอยู่ตรงนี้ไปขวาวมันกับขวาวเออนี้ทว่าน้องไม่ซื้อกันฟรีไม่ไปไหนแล้วไปขวาวอยู่ตรงนี้ไปขวาวมันกับขวาวโลกมุดนั่นแหละ ขวาวจนเหลิน
อ๋อแสดงว่าคุณรักฉันจริงๆอะเนี่ย
มันแน่ แล้วคนเหมือน คนพันเนน่ะเป็นเปลือๆนั่นรักโย รักเลี่ยมจูบ
อ๋อค่ะ แต่ทางที่ดีนะคะถ้าหากคุณคิดได้ดีเนี่ยนะ ฉันถือศีลนะคะ
ไม่ใจเอาต่อเดียวคือให้ซึกก่อน นะ ซึกเสร็จไอ้ผมพอรัด แล้วก็แท่งไง
อ๋อค่ะ ถ้าฉันมองเห็นว่าคุณถ้าหากไปแต่งงานกับหมาดีนะคะ มารยาทไม่ดีเลยนะคะคุณเนี่ย กับคนที่ถือศีลภาวนาตัวอยู่แล้ว คุณสละแล้วทางโลก คุณนี่เป็นคนที่ทำลายศาสนาจริงไหมคะ ไม่มีมารยาทเลยคุณนั้นเลวที่สุดฉันไม่อยากพูดคำนี้
กูพาผีล่วงมาล้างจะว่างเลยจากหมา เจ้าคนเดียวลั่นตัวว่าดอ กูล้างที่ต่อเดียวก็ได้เดี๋ยวบาบากูโบนเรือ แลกไปแต่งงานกับม้าแลกเปรตเปรตแลกแบบนั้น อ่ะ เนี่ยคนยิงเต็มได้ใต้ใต้แบบนี้ดูโต๊ะกับแบบนี้ อ่ะ เราไปเอาทุกก็ได้ ไม่ได้เด็กดีแหม กล้าจีมติดกี่ปีแหม แต่งไอ้ตั้งเก้าเปิ้ลตัวที่เบื่อ แล่เราเป็นคนมามือเพราะว่าเรื่องนี้มันกริด เราพยายามไม่ทำดีกับเธอใกล้น้ำจีนก็เราห้าปักน้อให้ แต่งงานกับเราอีกกินเปล่ากัน บูด บูดอะไรอายุมายืนห้าเลือดเลยอายุมายืนก่อนแต่เลยแล้วเคยมันทันเลยเยอะไม่ออกเลยห้าเลือดเลยได้ให้หรือนี่ เรารับป่าหน้าไอ้บงให้เพื่อว่าเพื่อนเดียวไงตะกี้ เล่นตัว แหม เรียบร้อยแล้ว เริ่มดิ เริ่มดิ ใช่แล้ว มามาช่วยอันนี้ กรีดลุดมือเลยอ๋อ เดี๋ยวใช้กูกวงกวงกรีด แต่เปรี้ยวๆมึงไปจีบจีนู้ได้พ้นน่ะเลย ได้พ้น มึงมาแต่ก่อนดีกว่า ไอ้พวกหลังเอ้ยแกแพ้ ว่ากีตากูเลยว่าเลย โยมเหรอ เข้ามาในห้องนี้เรียกกูว่าสิ แต่กูมานึกลาวเลยบอกลาทราบน่าเกลียดแต่กูนอกรู้ มึงแค้นกูอิฟตายก็ ได้เลย ได้กู เออ ถ้ามึงอยู่นี่จะกูไปก่อนอ่ะไปพร้อมๆแล้วเรามาแล้วมาพร้อมไปพร้อมแล้วบ้าล่ะ อีตุ้มก็ไปคนนั้นใส่ไอ้กู